โอเคครับผมตอนนี้ป๋าจอร์จอินดี้วันนี้มาในนามของ เอ่อเจ้าหน้าที่บริษัทเนาะโอเควันนี้เรามา โรงงาน หนองคายนี่ข้างหน้าเหมือนร้านกาแฟเลยนะครับ นี่มุมโรงอาหาร โอเคก็ หลายมุมตรงนี้เป็นบ่อบำบัดนี่ น้ำใสอยู่นะวันนี้พัฒนาเป็นลาดยางหมด ที่จอดไม่มีเนี่ยเหมือน เรามีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ล้นป้อมยามรปภ โอเคนี่ หนองคาย นี่เราอยู่ที่โรงตัดแต่ง แปรรูปหนองคาย เดี๋ยวเราโอ้จัดสวนอย่างดีเลย เออ อยู่มุมจัดสวนน่ะ เออออฟฟิศอ่ะต้อนรับ ลูกค้า นี่ อืม แนวมุมน้ำตกอ่ามีน้ำตกด้วย แนวธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวเราแลกบัตรก่อน เราแลกบัตรก่อน แลกบัตรก่อนอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้จัดการอยู่เปล่า ผู้จัดการอยู่เนาะ โอ้ นี่คือสวนสวนสวนกินได้เนี่ยสวนรั้วกินได้นะ อ่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย สวนสวนรั้วกินได้ เออทำดีทำดี เออ เออสวนรั้วกินได้ เจ๋ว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  เออมุมติดต่อเข้าโรงงานแล้วเราเขียนชื่อก่อน เราเขียนชื่อโอ้เธอลาดยางหมดแล้วนี่ที่ลานจอดรถอ่ะ จักปีละลาดมัน
ลาดเลยปีที่แล้วนี่แหละปีนี้แหละครับ
หัวหน้า หัวหน้า
ปีนี้แหละ
อ๋อหัวหน้าโอ้ทำได้ดีว่ะ เออ ตรงนี้เปลี่ยนถ้าไม่แนะนำนะคิดว่าร้านกาแฟเนี่ย นะ
เดี๋ยวนี้เป็นออฟฟิศ คิว ซี แล้วครับ
โอเค เป็นออฟฟิศ คิว ซี เนาะ
ครับ